กันเกากำลังจะรายงานตัวนะครับ 9 ปีชาย รุ่นที่ 153 นะ โดยมี พี่ถุงแป้งนะครับมายืนคุมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอถ่ายคลิปวิดีโอฝั่งโน้นดีกว่าครับ พอดกันเกาพอดกันเกา สู้นะลูกสู้นะลูกสู้นะครับ
รายการที่153ชุดที่2ลู่ที่1อิสรานุวัฒน์ว่ายน้ำมหาสารคามลู่ที่2รถนนท์มทบ39ลู่ที่3หัตถกรราชภัฏตักศิลา ขออภัยค่ะ JSMT ลู่ที่4อินทัศน์ราชภัฏตักศิลา
กันเกาสู้นะกันเกา
วุฒิพัฒน์โอเคส
กันเกา กันเกาสู้นะลูก
Your mark.
นี่ดูฮะ9 ปีชุดก่อนกันเกลานะครับ นี่ดูฮะ นี่ดูนะฮะแล้วกันเกลาจะเหลืออะไรครับ <laughs> เนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูชุดก่อนกันเกลานะครับ นี่ก็9 ปีนะฮะ ให้ดูว่าเพื่อนเขาไปถึงไหนนะครับแต่ว่าอย่างว่าแล้วครับเขาใช้เวลาฝึก มากกว่าเรานะครับเนี่ยฮะดูไหมฮะดูฮะเวลาการกลับตัวครับเนี่ย ฮะเขากลับตัวนะครับ ไปนะครับ
ดูระดับสาม
ไปแล้วครับ1 2 3ครับ เราดูฮะ1 2น่าจะโอเคแล้วครับ ครับ3ได้เลยนะครับ
ครับ
1 2จบครับ
อินดี้รอบสุดท้ายแล้ว อินดี้แล้ว อินดี้ เร็วเร็วจะถึงแล้ว
ได้ไหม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 
อินดี้ อินดี้ อินดี้
โอ้ดูเวลาฮะดูเวลา ทีนี้ดูคู่ของกันเกลานะครับ
รายการที่153ชุดที่3ลู่ที่1พระสินครูโตโต้ลู่ที่2ฮันว่ายน้ำศรีสะเกษลู่ที่3ราชตะ MJ สวิมลู่ที่4กิตนันครูโตโต้ลู่ที่5ชัยพล KCW ลู่ที่6ปุณณภพโอเคสวิมมิ่ง
นี่ลูกที่4นี่ลูกเขาลูกผมเนี่ย
เนี่ยครับ
ครับยังไม่เป็นอะไรหรอกครับ
Take your mark.
มาถ่ายรูปหน่อยนะครับไปเลยลูก ลองดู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 
ดูไหนครับดูไหน
ลูกผมรู้ที่สี่เนี่ยครับ <laughs> ซ้อมมา6 อาทิตย์
ไม่เป็นไรเอาไว้นี่ประสบการณ์เขา
เออ ไม่หรอกอยากให้เขาลองมาแข่งดูเขาไม่เคยแข่งไม่
ตอนนี้ก็สุดยอดแล้ว ได้100 เมตรก็สุดยอดแล้วนะ
เคยแข่งกีฬาไม่ใช่เลย ลง 10 รายการนะครับเนี่ย
ไม่ไร
เห็นไหมกัดตัวยังไม่เป็นเลย
หัดให้เขาอ่ะ
มาลูกมา
ฝุ่นเขาได้เลยไว้เลยเนี่ย
มาหน่อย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 
จัดท่าให้หน่อยก็โอเคแล้ว
ครับ ครูเขายังไม่อยากปรับเขาให้สอนให้ ว่ายเป็นก่อน
แต่ถ้าเตรียมขนาดนี้ต้องเตรียมจัดท่าแล้ว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเขา
มาลูกมา
ผ่านสนามแล้ว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ลูกมาเลย อ้าว เรียกว่า50 เมตรเหรอ ไล่พอดไปไล่พอดไป โอ้โห
มีจุดป้องกัน
นี่ลูกที่หนึ่งเนี่ย มือดีของค่ายเลยนะ <laughs> ยังเข้าที่สี่
รายการที่153ชุดที่4ลู่ที่1
ตัวนี้
พัทรวัฒน์
พอดเข้าที่สี่นะครับ
SCA ลู่ที่2 นภัส HRSC ลู่ที่3พัชระ
พอดเข้าที่สี่แล้วนะครับ
ต่อวัยลู่ที่4กิติภูมิ DJR ลู่ที่5ธนกิจ
พอดเข้าที่สี่ ก็เดี๋ยว กันเกาเข้าที่ห้าแน่นอนครับ
KSC ลู่ที่ 6ชนะทัน
เจ้าคุณ
ไปเร็วมาเดี๋ยวเราไปเก็บ
นานาชาติตากสิน
ผีเสื้อเรา ไปเลยครับลูกแค่นี้ก็สุดยอดละ ไปเลยออกข้างๆไปเลยครับ ออกข้างโน้นสิลูก โอ้ยจะมาข้างไกลเนาะ ข้างใกล้ก็ไม่ไปเนาะ มักข้างไกล อยากอยู่ในสาดนว่า ขวาสวยมากลูกขวาสวยมากลูก ดูฮะ เอาเป็นเพื่อนกันนะครับเนี่ย เจ๊เดี๋ยวมีรางวัลให้